สวัสดีครับผมอุ้ม G สี่ ห้า นะครับผมนะ วันนี้ก็อยู่กับเกม Roblox ครับ กับแบบที่มีชื่อว่า Cake of Default มาทุกคน เปิดร้านค้าขึ้นมาครับ แล้วก็กดมาที่เหรียญนะ แล้วก็เราก็สุ่มไปเลยหนึ่งลัง เปิดครับ ปิ้ง โอ้ เราได้เค้กมา เราได้หน้าเค้กมา เห็นไหม เราก็จะไปแต่งเค้กเพิ่มได้อีก โอ้คุณเหรียญหมดแล้วครับ เดี๋ยวนะ ดูเพชรอันนี้ สองร้อยไม่พอเหมือนเดิม มา อันนี้ธีม เดี๋ยวเลือกธีมกันนะครับผม เอาเป็นคุกกี้แอนด์ครีมแล้วกัน โอเค ทุกคนโหวตคุกกี้แอนด์ครีมครับ น่าจะมีแค่สองคนละมั้งที่แข่งกันนะ ผมกับคนนั้น เริ่มกันครับ ให้เลือกเบเกอรี่ก่อนเลย โอ้โห ผมเลือกอันนี้ไม่ได้อีก วี ไอ พี อีก อันนี้แล้วกันเค้กชั้นหนึ่งนะ เค้กชั้นเดียวทำง่ายครับ เดี๋ยวเอาฐานก่อนเลยฐาน ให้เสร็จ เฮ้ย อันนี้ครีมใช่ไหมโอเคครีม โอ้ยกระต่าย เราตีมคุกกี้แอนด์ครีมเราเอาอันนี้เลย แต่งตรงนี้ได้ด้วยวะ ครีมต้องสีขาว เออ ดอกไม้ต้องดูเป็นคุกกี้คุกกี้หน่อย คุกกี้ต้องออกสีน้ำตาลน้ำตาลหน่อยนะครับทุกคน น้ำตาลออกแดงๆหน่อย ประมาณนี้ เอ้ย ผมกดผิดว่ะ เอาใหม่ดิ ตะกี้ผมเลือกอะไรไปวะ อันที่มาใหม่อะนะ เนี่ย ผมเลือกอันนี้ไป ต้องเลือกคุกกี้ครับผม เออ เออเนี่ยเนี่ย กลีบดอก คุกกี้กลีบดอกสองนะ เออ แบบนี้เลย ตรงนี้ล่ะ ตรงนี้เอาเป็น โอเค แบบนี้ สีนี้เลย โอ้ น่ากินว่ะ หิวข้าวเลยเนี่ย เอาโอเค แบบนี้ดีกว่านะ ใช่ไหมทุกคน ว่าไหมครับ ฐานเหรอ แท่นวางเหรอ ไม่สวยแฮะ สวยไหมแบบเนี้ย อันนี้ดูแบบ เออ แบบนี้ก็ได้นะ แล้วก็จะเป็น ท็อปเปอร์ อ๋อ เราแต่งไปแล้วนี่หว่า ระดับหนึ่ง เออ คุกกี้ ยังไม่มีครีมเลย กลับก่อน กลับก่อน คุกกี้ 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 เออ ก็มีแค่นี้จริงๆวะ เอาใหญ่ๆเลย เยอะไปมันก็ไม่สวยนะเว้ย <laughs> ประมาณนี้ครับ คุกกี้ แล้วก็ ตรงนี้ ดีไหมเนี่ย ไม่เอา เดี๋ยวนะ ผมจะเอาตัวนี้ออกไงวะ ไม่สวยเลย เออ เออ แบบนี้ดีกว่า แล้วก็ครีม ครีม อันนี้คือครีมนะ เดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อน ประมาณนี้เหรอ ดีไหม ดีดีดี คุกกี้แล้วก็ ข้างล่างไปแล้ว พาร์ท พาร์ทเทล เอาเป็นครีม มันต้องดูน่ากินน่ากินหน่อย เออ เป็นแบบนี้แหละ แต่ว่าเอาเปลี่ยนสีเป็นสีขาว <laughs> สีขาวอยู่ไหนอะ เออ อีกหนึ่งนาทีทุกคน แบบนี้นะ จะได้ดูหรูหรา หรูหราหมาเห่า แบบนี้เลย บัตเตอร์ แบบนี้แหละดีแล้ว แล้วก็จะเป็น เนี่ย ใส่เทียนเพิ่มอีกได้ไหม ครีม เออ ใส่ครีมเข้าไป ว้าย เป็นหวัดแล้ว เนี่ยทุกคน มันต้องคุกกี้เยอะๆนะ ถึงจะน่ากิน อุ้ยหมดเวลาไม่ทัน มาลองดู โอ้ ถ้ามันโหวตให้ตัวเองได้นะ อันนี้ช็อกโกแลตนะเนี่ย ไม่ใช่อ่ะ อันนี้น่าจะมาไม่ทัน เอาเป็น ตัวนี้แล้วกัน ตัวนี้มันไม่ใช่ อ่า คุกกี้อ่ะทุกคน แต่ แต่ผมไม่รู้ว่าเขาคนโหวตเนี่ย เขาจะโหวตให้ใคร เนี่ยไม่มีเลยครับทุกคนนะ อีกสองวิ ผมจะรอดไหมเนี่ย เออ รอดเว้ย แน่นอนว่าคนนั้นมาไม่ทัน ขอเลือกเป็นคนนี้แล้วกัน คนนี้รู้สึกธีมช็อกโกแลตยังไงไม่รู้อะนะ ส่วนคนนี้นะ สวย แต่มันเหมือนไม่ใช่คุกกี้อะ เหมือนเป็นช็อกโกแลตมากกว่า โอ้โห ทุกคน ผมใส่คุกกี้มาเลยนะเนี่ย แล้วดูที่โหวตคือมีแต่ช็อกโกแลต ช็อกโกแลต <laughs> โถเอ้ย อันนี้ก็น่าจะเป็นบราวนี่หรือช็อกโกแลต ดูดีนะทุกคน ผมขอ ที่จริงไม่อยากจะโหวตต่อเลยนะ ช็อกโกแลตล้วนๆ ไอ้พวกนี้ เนี่ย cookie and cream แต่ไม่มีคุกกี้เลย ดูดิทุกคน อ่ะ มีแต่ครีมกับช็อกโกแลต ยอมใจ เออ มา ออกไปล็อบบี้กัน เฮ้ย อันนี้รับได้แล้ว นี่เป็นไงทุกคน เดี๋ยวดูร้านค้าว่าเราทำอะไรได้บ้างนะ สี่ร้อยเองเหรอ โอ้ ไม่ถึงนะ ตรงนี้อะ ตรงนี้ต้องให้เข้าร่วมกลุ่มถึงจะทำได้ อันนี้คืออะไร คล้ายๆ Water คล้ายๆ พาร์ท คล้ายๆเกมพาร์ท ตรงนี้คือเปิด โอเค อันเดียวกันเว้ย อัปเดตอันนี้คืออะไร มีอัปเดตมาตลอดนะเนี่ย โอ้โห ดูทุกคน เสียใจว่ะ มันไม่มีคุกกี้เลยทุกคนนะ ดูดิ มะนาวอ่ะ ปาร์ตี้วันเกิดเหรอ เนี่ย เอาความปรารถนาทไวไลท์ดีกว่า ปาร์ตี้วันเกิด โอ้โห วันเกิดต้องอลังการหน่อยครับ แต่ถ้าเราสุ่มได้เจออันไม่อลังการเนี่ยก็จะ เอ้ย สามชั้น เอา วี ไอ พี อีกแล้ว อันนี้แล้วกัน <laughs> โถเอ้ย วี ไอ พี ได้เปรียบมากเลยทุกคน Topper ต้องอลังการเลย วันเกิด เออ อันนี้ไป ดาว เอาสีไหนดีอะ ดาวเหลือง ดาวทู อ่า สวย สวย เอาแบบโกโก้หน่อย เนี่ย โกโก้หน่อย ดาวสาม โคตรไม่เข้า เออ ดาวต้องเจอจรัสครับ เออ แบบนี้เลย มีดาวสีด้วยนะ อันนี้จะเป็นดาวเรืองอยู่แล้ว เออ เอา แบบนี้ ไม้อะ ไม้อะ เข้ากันตรงไหน ไม่เข้าอ่ะ เอาเป็นแบบนี้แล้วกัน ไม้ไม่ต้องเด่นหรอกผมว่า เออ แบบนี้ แบบนี้ บันทึกไปเลย แล้วก็เอาเป็น ระดับสองก็แล้วกัน เราได้อะไรมาใหม่เดี๋ยวดูดิ มังกรว่ะ ตรุษจีนหรือเปล่าเนี่ย อืม วันเกิดเนาะ เออจริงด้วย ลูน่านิวเยียร์ ตรุษจีนจริงด้วย สีแดงอะถูกแล้วตรุษจีน เออ กลายเป็นตรุษจีนซะงั้นนะทุกคน ถ้าตรุษจีนโอเคเดี๋ยวผมจัดเป็นสีแดงให้หมดเลย เหลืออีกสามนาทีนะ ขอเปลี่ยน topper ใหม่ก่อน ดาวต้องเป็นดาวแดงเว้ยทุกคน นะ topper มอคค่าบลูเบอรี่ บลูเบอรี่โอเคมา ตรงนี้ต้องเป็นสีแดงครับ ผมจะเอาสีแดงให้หมด อืม ดาวหนึ่งไปแล้ว ดาวสอง ดาวสาม แดงให้หมดครับ เนี่ยตรุษจีนไปเลย โชว์ ไม้อะไม้ ไม้ขาว ไม้ขาวอ่ะ เออ แช่แข็งอ่ะ แดงหมดครับ จังหวะนี้ จากวันเกิดมาเป็นตรุษจีนเฉย ระดับสอง ตรงนี้ เดี๋ยวดูนะ ไม่เอาเว้ย คุกกี้ธรรมชาติ ธรรมชาติ อืม หลัก รอง หลักรอง รอง ถึกแล้วหลักอะ เออ ดูอย่างนี้เป็นคริสต์มาสไปแล้วครับทุกคน อีกหนึ่งนาทีเอ้ยหนึ่งนาที เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ นาทีเอาไงดีวะ เออแบบนี้เอามาบันทึก รูปหนึ่งรูปสองรูปหนึ่ง แดง ขาวนะที่จริงขาวสวยนะครับ เอาขาวแล้วกัน รูปสองอะ เหมือนกันครับเอาเหมือนกันเลย แล้วก็ชิ้นเค้กอะชิ้น โอ้ดูดันนะ เออดูดันดิ แต้มบนขอเป็นสีขาวๆแล้วกัน ส่วนด้านล่างอ่ะ สีนี้แหละ เออเอา แล้วก็จะเป็น ในส่วนของด้านล่างครับ ระดับหนึ่งอ่าระดับหนึ่งระดับหนึ่งเอาไงดีวะ คุกกี้เหรอลูน่านีเวีย มังกรไปแล้วต้องเอาหัวสิงโตบ้าง ตัวคุกกี้เหรอ แน่นอนต้องเป็นสีแดงนะครับ เออ ที่จริงต้องเป็นตัวจีนต้องมีสีทองด้วยนะ นะตัวเค้กด้านล่างนะเดี๋ยวผมขอแต่งตัวเค้กด้านล่างก่อน ระดับระดับ ไม่ทันอ่ะทุกคนโอ้โห ไวเกิน จบแล้ว จบแล้วครับนาย โอ้ โอ้ โอ้โหทุกคน แค่เริ่มก็แพ้ แน่นอนว่าเค้กวันเกิดต้อง ผมเลือกอันนี้ดีกว่า อันนี้น่าจะเค้กวาเลนไทน์หรือเปล่า อืม จัดไปครับ เค้กตรุษจีน อันนี้เค้กตรุษจีน สรรหานะ หาทำทุกคน ไอ้ย่า ไม่รอดตั้งแต่ครั้งแรก ผมเชื่อเลยไม่รอด เอารอด รอดมาได้ไงวะ แล้วอันนี้ตกรอบเฉยเลย อันนี้คือตรุษจีนนะเว้ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ถ้าเราได้ที่หก ตรงนี้ ตรงนี้ โอเค จัดมา จัดมา ได้ที่สี่แล้วทุกคน โอ้โห ได้ที่สี่ก็ยังดีนะ ตอนนี้เรามีสิทธิ์แล้ว ได้ที่สี่แล้ว อย่างน้อยที่สองที่สามยังไม่เคยได้ มา แตกต่างกันมากกับเพื่อนอะ โธ่ชีวิต ที่สี่แน่นอน ผมตกรอบรอบนี้แน่นอน ทุกครั้งเลยนะ เรียบร้อยครับ ตกรอบไป แน่นอนล่ะ เราเค้กตรุษจีนครับ ไม่ใช่เค้กวันเกิด ขอเลือกตัวนี้แล้วกัน มา โอ้ ให้เลือกนานอยู่นะเนี่ย สิบวิเลยนะ ลุ้นมากเลย ขอให้อันนี้ได้ โอ้โห คนไม่มีหน้าได้ว่ะ ส่วนเราได้ที่สี่เหมือนเดิมครับ ไป โอเคครับผมนะ ตอนนี้เราก็ได้รู้แล้วครับ ว่าใครเป็นคนได้นะ ตอนนี้ผมก็ได้ที่สี่ครับผมนะ เดี๋ยวต้องพัฒนาฝีมือขึ้นมาใหม่แล้วครับ สำหรับวันนี้ครับ จบคลิปครับผมนะ